ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้สันจะพาเพื่อนๆมาแอวป่าแถวบ้านนะครับก็ว่าเป็นป่าแถวในหมู่บ้านนะไอเตอร์เฮาแบบเคยมาที่นี่เตือนหนึ่งเนาะตอนแบบช่วงเดือนเมษาก็คือตอนท่านมาทำแนวกันไฟกับหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มาหันจุดๆหนึ่งที่แบบว่าเอออยากเข้าไปถ่ายรูปอยากก็เลยแบบว่า เออวันนี้ก็ลองเตียวมาคนเดียวนะครับ ซึ่งทริปของเราในวันนี้จะเป็นจะไดเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ากับการเดินป่าคนเดียว มันจะเป็นจะไดเนาะ โอเค ไปดูกันเลย วันนี้เขาโชคดีนะครับ มาป้าอ่าป้าเขาเปิ้นมาหาเฮ็ดหาหนอพอดีเนาะเขาก็เลยแบบว่ามาเตรียมกับป้าเขาอีเนาะ จะบอกว่าลืมเอายากันยุงมานะจ๊ะ คือแบบยุงเยอะมาก ถ้าใครมาเตียวปลาแอลปลาแอลก็แบบว่าควรจะเตรียมยากันยุงแล้วก็แบบยายากันแบบแมงอีมาตัวเนาะ แต่วันนี้เขาพลาดแล้วลืมเอามา ดอกอันนี้คือดอกอย่างหมูเนาะ แต่ว่ามีเยอะมาก มีสองข้างทางแบบตลอดเลย อืมเป็นแบบ ห้าแฉกสีขาวจะอี้นะครับ แล้วก่อนในป่าแถบนี้ยังจะมีแบบว่าเป็นต้นไม้ป่าเฟิร์นป่าเนี่ยเยอะหลายอย่างอยู่นะ อันนี้เป็นแบบ ต้นอย่างมะฮูอะที่แบบคุ้นๆกันเนาะ แล้วก็ยังมีแบบว่าต้นเฟิร์นปงเฟิร์นป่าอย่างนี้ตัวเนี่ย เยอะมากเลย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะแล้วก็แบบว่าพืชพันธุ์มันก็แบบว่าเจริญเติบโตได้ดีในช่วงนี้นะครับ นี่มีแบบว่าพืชแปลกๆอยู่เยอะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาหันของอย่างงามๆในป่าเขาก็แบบว่าหมอควรจะเก็บไปเนาะให้มันอยู่กับธรรมชาติของมันน่ะดีแล้ว คนอื่นมาหันก็แบบว่าจะได้ช่วยชมตัวกันอี นี่ ทุกคนมีต้นนี้ตัวนะครับ เป็นกล้วยไม้ป่าเนาะ เนี่ยน่าฮักขนาดเลย แล้วรูปนี้ยังมีต้นสนน้อยๆเห็นนะครับ เป็นแบบว่า อ่า เป็น ต้นหอมอย่างเมล็ดพันธุ์ของมันตกมาเนาะ แล้วมันก็แบบว่ามาเกิดอยู่ตรงนี้ น่ารักมากๆเลย ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก เป็นต้นสนนะครับ นี่ ทุกคนจะบอกว่าใบอันเนี้ยงาม มันเป็นใบที่แบบใบพืชอวบน้ำหนาๆเนาะ แล้วมันก็เขียวๆอ่ะ อันนี้เราก็จะแบบว่าจะเตียวลึกเข้าไปทางในแหมนะครับ โอเค ป้าสองคนที่แบบว่ามากับเราตะกี้คือเปิ้นเตียวนำหน้าเราไปไกลแล้วเนาะ เราเจอดอกไม้ป่านะครับ เป็นแบบว่าช่อๆอะ แล้วก็มีดอกสีม่วงๆนะครับ คือสวยนะ แต่ว่าหมากล้าเข้าไปใกล้เนาะ เพราะมันมีแมงอะไรอย่างแบบตอมอยู่อะ กลัวมันแบบมาจี้เขาเนาะ นี่ เป็นดอกแบบนี้นะครับ นี่อันใกล้ๆ อันนี้ก็มีแบบว่าต้นไม้ใหญ่ มีใบมงใบไม้เลื้อยไปเลื้อยมาอี ตอนนี้เราก็เดินลึกเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตรงนี้มันแบบว่าก็จะมีความทึบมากขึ้นเนาะ จะเป็นแบบว่าต้นพงต้นไผ่อีเยอะ ตรงนี้เงียบมาก เนี่ยอยู่ในดงป่าไผ่นะครับตอนนี้ ตอนนี้มาป้าดอกสีแดงนะครับ อันที่จริงอะมันเอาเข้ารถเข้ามาได้ แต่ว่าถนนมันขาดตรงต้นทางอะ ก็เลยต้องเตียวเข้ามาคนเดียวนะครับ <laughs> ต้นตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าอุโมงค์ อ่า ต้นไผ่อะ คือสวยมากดีมาก นี่เราจะไปรอดอันนี้ด้วยกัน เฉอะแฉะมากเลย นี่ไงน้ำห้วย ช่วงนี้น้ำมันก็ใสดีนะ เพราะว่าฝนมันไม่ได้ตกแห้งเนาะ ตรงแม่น้ำนี่คือสวยมาก เนี่ย ดีกว่าทุกคน ทุกคนแล้วเราแอบได้ยินแบบว่าเสียงกระดิ่งของวัวของควายอ่ะ เปิ้นน่าจะมาปล่อยในห้วยเนาะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะเที่ยวไปได้แก่ไก่แหมตัวใดเนาะ เพราะก็แบบว่าแอบกลัวมันอยู่ มาถึงตรงจุดนี้นะครับ ก็คือแบบว่ามีไม้กั้นไว้เนาะ ผมว่าเพิ่นเอากั้นไว้กั้นอย่างเนาะ อาจจะกั้นรถหรือว่ากั้นสัตว์กั้นอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะผ่านเข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่ในอีกเขตหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงกระดิ่งของวัวของควายอะ ตรงทางนี้ มันคือทางที่เราแบบว่ากำลังจะไปพอดี ก็บ่รู้เหมือนกันว่าเราจะปะอย่างพ่องเนาะ โอเคครับแบบ ค่อยๆเตียวไปก่อนแล้วกัน แอบเสียวๆอยู่ ตรงนี้มีใบเฟิร์นใบใหญ่ๆแบบนี้สวยมาก นี่เจอแล้วต้นไม้ที่เราแบบว่าอยากจะมาถ่ายรูป มันคือตรงนี้นี่เอง นี่ มันคือต้นไม้แบบว่า พาดมันโก่นเนาะ มันก็พาดแบบว่าข้ามห้วยอี คือดีคือสวยเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปแถวๆนี้นะครับ โอเคจ้า ตรงนี้คือร่มรื่นมากเลยอะ แล้วเมื่อกี้เราก็ได้ปะป้าสองคนที่แบบว่าอันนำหน้าเราไปก่อนแล้วเนาะ เฮ้ยทุกคนเราเจอเห็ดตัวเห็ดอะไรอย่างกับหู รูปร่างแบบว่าแปลกๆเนาะ มันน่าจะเป็นเห็ดที่กินได้นะครับแบบเนี้ยมันแน่ใจเหมือนกันเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับแล้วปะกันใหม่บ๊ายบาย